1:59 ครับ 1:59 ศุกร์ที่ 9 สิงหาคม เมื่อกี้ตุ๊กตุ๊กวิ่งไปคันหนึ่งก็เสียงดังๆโถไอ้ขี้ข้าเอ้ยนะ ทำเป็นแหมโอ้ไอ้ขี้ข้า ลักษณะเหมือนกับไอ้คนต่างชาติอ่ะมัน จ้างให้มากวนนะประมาณนั้น แล้วมันก็ทำนะ เพราะว่ามัน มีชาวต่างชาติอ่ะนั่งไปนะครับตามหลัง <coughs> อีกคันหนึ่งนะครับอยู่เลนขวาสุด คือมันจะมาป่วนมากวนเหมือนกับคล้ายๆรายการของพี่หมอปลา นะมือปราบสัมภเวสีอะนะ ไปกวนทำให้คนเขาแบบ โมโหโกรธแล้วก็สนุกสนานกันอะไรประมาณนั้น มาปั่นหัวมากวนทำให้โกรธทำให้โมโหแล้วก็สนุกสนานกันนะ อันนี้ผมก็ไปเตรียมมานะเมื่อกี้ผมเดินไปฝั่งโน้นนะผมนอนอยู่ตอนแรกเลยตอนช่วงหัวค่ำเลยนะ 23:30 กับ 24 นะครับ ผมก็เติมโทรศัพท์ไปเนี่ยนะ พรุ่งนี้ก็ต้องไปทำงานนะครับ นะ แล้วไอ้บักไอ้พวกขับรถท่อดังๆไอ้บักขี้ข้าพวกเหี้ยเนี่ยนะ ไอ้บักสันดานขี้ข้าพวกเหี้ยเนี่ยนะ เมื่อกี้ขับมาเนี่ยมองผมเนี่ยยึกๆเนี่ยเหมือนกระท้าคือ ประมาณแบบ นะ มึงแน่จริงอ่ะมึงอย่าให้ลูกให้หลานมึงอ่ะไปค้าขายบริการทางเพศนะ ไปนอนอ้าขาให้เขาล่อนะแล้วมึงก็ไปเอาเงินจากชาวต่างชาตินะ ไปแย่ง สามีชาวต่างชาติเขานะ แย่งเขามาตั้งแต่ยุคสมัยที่กูเป็นเด็กนู่นนะ ไปปั่นไปป่วนไปทำให้ลูกหลานเขาให้ครอบครัวเขาแตกแยกนะ จน เด็กวัยรุ่น ชาวยุโรปเนี่ย นะ เขาเลยมีลักษณะนิสัยแบบนี้นะ มันจะมีอยู่ยุคนึงอ่ะที่คิดไม่ดีกับพวกมึงอ่ะนะ แล้วพวกมึงก็ไปสวนเขานะ บางคนชาวเอเชียเนี่ยไปเป็นลูกบุญธรรม นะไปเป็นลูกบุญธรรมชาวยุโรปมึงเห็นไหมนะชาวยุโรปอ่ะนะ บางคนมาอยู่เนี่ยนะพวกมึงไปรูดทรัพย์เขามึงใช้วิธีเดียวกันกับกูเนี่ยทำให้หมดเงินเนี่ยแล้วมึงก็ปล่อยให้เขาเดินหิวโซแล้วมึงก็ไปเอาลูกเมียเขาผู้หญิงอะ มาล่อมาค้าขาย บริการทางเพศมาค้าขายประเวณี แล้วมึงก็ปิดกันนะ ไอ้ขี้ข้าอย่างพวกมึงอะนะ ทำเหี้ยอะไรอะมึงต่อให้พวกมึงมีเงินรวยล้นฟ้า มึงก็ไม่เจริญหรอกสมองมึงคิดได้อยู่แค่นี้นะ จากกูเลยเนี่ยนะ ให้เห็นหน้ากูชัดๆด้วย และกูก็อยู่แถวๆเนี้ยสวนสาธารณะลุมพินีเนี่ยนะ มึงหาเงินกันน่ะนะ ลูกหมามากกระจอกมาก ลูกหมานี่ก็ลูกหมาขี้เลื้อนเลยกูจะบอกให้ นะ บีบบังคับให้ลูกให้หลานไปค้าขายบริการทางเพศ แดกน้ำอสุจิเขาเวลาเขาชักว่าวใส่ปาก นะเวลาถ่ายทำหนังวิดีโอ สกปรกโสโครกมาก นะ แล้วมึงก็มานั่งพูดประชดประชันกันก็ดีกว่าคนที่ บ่ได้ล่อหีฝรั่ง นะ ดีกว่า บักชั่วบักซั่ว บักอิหยังล่ะ บ่ได้ล่อหีฝรั่งนะไหมนะ กูอ่ะถ้าจะล่อหีฝรั่งอ่ะ นะ กูต้องให้ฝรั่งอ่ะเขารักกูจริงๆ และเขาต้องเป็นคนดีจริงๆไม่เคยผ่านใครมาจริงๆนะ และเขาต้องชอบกูเขาต้องรักกูเพราะว่ากูเป็นคนดี เขาเห็นรูปภาพภาพลักษณ์กูเป็นคนดี ไม่ใช่เสแสร้งแกล้งเจรจาอย่างพวกมึงนะ จำไว้นะไอ้พวกขี้ข้า ไม่ใช่พวกเสแสร้งแกล้งเจรจา ดัดจริต วิจารณาชาวบ้านเขานะ ไม่ใช่ กูไม่ใช่พวกประเภทอย่างพวกมึงจำไว้ไอ้ขี้ข้านะไอ้พวกดัดจริต เสแสร้งแกล้งเจรจา กล่าวหาคนนู้นคนนี้คนนั้นเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นนะเป็นผีบ้าผีบอเป็น อย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น ไอ้ขี้ข้าทั้งหลายเอ้ย หาเงินไม่ได้มีศักดิ์ศรีเลยไอ้เหี้ย ยุคสมัยตอนกูเป็นเด็กๆอ่ะ พ่อกูอะทำงานน่ะใช้แรงงานแลกเงินนะ ซ่อมเครื่องยนต์เอ่ย อยู่ ไอโรงงานโตโยต้านะ เป็นพนักงานตั้งแต่รุ่นระดับต๊อกต่อยพ่นสีไปจนเป็นหัวหน้านะ เขาก็สอนกูมาอย่างเงี้ย โตขึ้นน่ะ ทำงานใช้แรงงานแลกเงิน ไม่ใช่ค้าขายอวัยวะภายในหรือค้าขายบริการทางเพศนอนบนเตียงให้เขามามีเพศสัมพันธ์นะมีกิจกรรมทางเพศ มามีเพศสัมพันธ์มามีกิจกรรมทางเพศแล้วก็รับเงิน แล้วกว่าจะได้รับเงินเนี่ยไอตอนมีกิจกรรมทางเพศมีเพศสัมพันธ์เนี่ยนะ ก็ไปนั่งอ้าปากให้เขาชักน้ำเบ้าใส่ น้ำเบ้าที่ออกมาจากควยใส่ปาก สกปรกเหม็นเน่าจะตายห่าเหี้ย แต่งตัวสวยแต่งตัวหล่อแต่งตัวดีก็ขี้ข้าทั้งนั้นน่ะไอ้ควายนะ ต่ำสถุนไพร่สันดานชั่วหมาขี้เลื้อนทั้งหลายเอ้ยไม่มีศักดิ์ศรีของตัวเอง ไม่มีความเป็นวัฒนธรรม เป็นเจ้าของประเทศของตัวเอง เขามาท่องเที่ยวเขามาจ่ายเงิน เขามาท่องเที่ยวประเทศไทยเขามาชื่นชมธรรมชาติ ทัศนียภาพความสวยงามของอาณาเขตพื้นที่เขามาดูสถาปัตยกรรมนะงานศิลปะก่อสร้างสิ่งก่อสร้าง พวกมึงไปยิ้มยิ้มไปเดินคุยยิ้มยิ้มกับเขาเสแสร้งแกล้งเจรจา ค้าขายบริการทางเพศนอนอ้าขาให้เขามีเพศสัมพันธ์มีกิจกรรมทางเพศ แล้วมึงก็มาอ้าง เป็นเมียฝรั่งเป็นผัวฝรั่ง หลอกลวงล่อลวงเข้ามากันทั้งนั้นไอ้พวกไพ่ไอ้ขี้ข้าเอ้ย